สวัสดีครับ พี่น้อง นี่โคกอยู่ป่าครับ หลังจากฝนตกมามื้อเช้านี่พี่น้อง บ่เป็นน้ำเป็นตอนนะครับตกกับพ่อมันแม่นแม่นละพ่อคันๆนี่แหละครับ พอดีว่านพ่อมีใบ มาลองเบิ่ง ว่าฝนตกไหมนี่หายว่าซั่นว่า จักสิหายบ่หายบ่จัก มึงไอ้ว่าสิอ้ายมานำครับ ไปขอไปเบิ่งนำกัน จำหม่องได้บ่บุล่ะ บ้านอยู่ซื่อนี่ล่ะ โยมตำครับ สองหั่ง บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นฟังนี่ ฟังพุดฟังพุด
ท้องอีก
ลงฟังแล้วพี่น้อง ลุยกันครับมื้อนี้ พายุค่าครับเมื่อวานมาหาเผิง ว่าจำกูขามมันได้ไปฟ้องนี่ แดดฮ้อนเลยบ่เอาพี่น้อง เขาบดลอกเบิ่งไปได สิหายคือบนว่าบ่ เพิ่นว่าฝนตกไหมนี่หายอาจารย์นี่ว่า หายก็บ่เกินความคิด มองของคนหรอกครับ นี่น้ำ น้ำไปพร้อม น้ำอะไรน้ำแบบแมว
ฟ้าน้ำ ดูเดือดแล้วมื้อนี้ติ
โอ้ยอาปากมันบ่เปิด
โอ้หังไงอยู่หังไงอยู่
ไงตัว
โอ้ยลมโอ้
ให้มันก็ค่อย
อยู่รอแล้วกันก็
พี่น้องมึงดู มึงว่ายังไง ไรให้บ่เป็นอะไร
เบิ่งกัน
พี่น้องเอ้ยบางครั้งมีไหมครับ
ในห้างโอ้ยน้ำเต็มเลย
อ้อมปลาเพิ่นครับบอกงี้เลยครับ มันน่ามีลาดพูนเราเพิ่นว่า คนทั้งยืนก็ควายพี่น้อง ปลากันแปลงครับ
โอ้นั่นน่ะ
เออนั่นน่ะยกก็ควายนั่นบ่อันปล่อยนั่นทั้งไงนั่นอยู่ใกล้ๆกัน มันติดหลายอยู่เด้แต่ว่ามันบ่ได้หาว่ามันแดดฮ้อน
หา
เอา ไอ้เจ้าไปถาครับนี่ พ่อนี่จงป้องเข้าไปก่อนนี่เสียคาถาได้พี่น้อง ที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเป็นแป้นละ
ต้องพี่เสือ
อยู่ช่องยังน้อย
แหลนบุญแหลนของสิ
เออ
เล็บแมว
โอ้มีมันก็มาอยู่จออยู่ตัวเนาะ
น้องก็มีข้างนึงเด้อเลย
เจ้
ปกติโลก อันนี้ข้างในสูสีกันนี่ละ
โอ้นี่ถือว่าเต็มพื้นเลยดิ
เต็มเลยลาดน้ำลาดคนว่าลาดปูนเราปะนะ
นี่เขาลาดปูนนะที่
มันบนลาดปูนมันสิหูตัวกันอัดหัวน้ำบาดนั่นน่ะ เนี่ยมันลาดปูน เออ โอ้ย
น้ำปัก
ดังครบ
น้ำครับน้ำ
งานบ่ได้ใส่คาถา
ท่านได้เป่าท่านได้เป่าคาถา ทางหลังมันเป็นหมดดิมัน
ข้างหลังหมดสิ
มันน่ะ
ฮะ เบิ่งกันมันนี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ หลังจากเสกคาถากันแล้วพี่น้อง ทางก็ไปฮอดหมดแล้วครับ
ถึงซ่า
ไอ้ใส่เอาไปเป็นผู้เอาเองครับเอาห้างนี้แล้วไปอีกห้างหนึ่งครับ เอายังไงล่ะพี่น้องขั้นไปเสกคาถาหรอครับ นอกจากที่บนเสกคาถาเป็นเสียวหยาดไหมครับ โอ้ย บ่เขา
เป่าคาถาแล้วเด้มันเป่าคาถาแล้วมัน
ออกเรียบร้อยแล้วคาถาก็เสร็จแล้ว เออ
นี่มึงหัวหน้าเพิ่นแม่มันคืองามเลยหัวหน้ามิมไหม
โอ้ย ป้าที่โตเพิ่นว่าลาดปูนตัวนี้
เต็มเพอเลยเลย แม่เพิ่นบินออกพุ่นล่ะ
เสกคาถาเสร็จแล้วตกตุบลง
ไล่หดมันแล้วบ่มีปัญหา คาถาดีดิ
คาถาดีพี่น้อง
คาถานี่แน่นอนเด้คาถา
น้ำกับพ่อน้ำ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน โอ้นกพ่อนกพี่น้องเอ้ย ไล่แม่นออกถึงไปแพ้ครับเอาแต่หัวหน้ามันครับนี่ละ
มันมีตายเพราะตัว
เอา น้ำ
ขวามือบาด
ไปเบิกอีกข้างนึงเนี่ยเดี๋ยวข้างนี้ มาลุยไปนี่ละมึงจะไปแวะผุดก่อนเอาไปแวะรถก่อนไป คือแวะรถก่อนพี่น้อง ถึงของมาอีกข้างนึงครับ นี่สองข้าง ไปห้องน้ำแตกละ สิไหลอยู่แล้วพี่น้องเพราะวันไม่ได้หาครับเมื่อวานมาหอนๆมาเปล่าๆกันเลย ยางพันแล้วเห็นครับแต่ว่าก็ต้องหาอาจจะมีอยู่นั่นล่ะ อาจจะมีอยู่ เอาดิไปแวะรถกันยังเขามาอีกพี่น้อง มันเลือกคุยขวางแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ป่าวันนี้มันก็คือเดินบ้านแล้วครับ เอาอีกครั้งหนึ่งอีกพี่น้องครั้งที่สองครับ
มีอีกข้างสอง นี่เดือดแท้ๆเลยมั้งนี่
ตกไม่
อากาศดีๆอากาศก็ดี ร้อน
มีสักกไม่อยู่ที่นี่
สูงบ่บ่สูงดอกโอ้
นี่สิ
เล่นแล้วต้นนี้ ส่วนฟังคุณบ่ได้ใกล้ก็ติฟังทางคุณ ฟังนี่คือเป็นสีงาสีไง แตกบ่
แตกว่ะมันสิแตกฮะ
หัวน้ำแตก เป็นเหยียบบ่ได้เลยตัวนี้
แตกก็ติ
นั่นแล้ว
แตกแล้วแต่ว่า
บดยังแตกอยู่ บดยังแตกอยู่
โอ้ยโอ้ยนี่
ถือหัวน้ำติ
โอ้ โอ้ย เอามาเกี้ยงยังเหรอ
ถือหัวน้ำมุนหมดแล้วเนาะ
ไม่ใช่นิ่มๆไหม ต้นนี้ก็ขึ้นยากนี่มึงเหยียบ โอ้ย จับไปได้เหยียบถึงแต่หั่ง
โอ้ถือหั่ง
โอ้ย
หมุนแล้วถือเกี้ยหนามนั่นดิ
ว่าตัว
เอ้ย
โอ้ยปากคน
หนามนั่นตัวน่ะ งานเหนียวทำไมเนี่ย <laughs> ที่งานเหนียว
โอ้ย เป็นไง
งาควายมันเหนียวแล้ว
โอ้ มองคงก็คล้อง
สำคัญเว้ย ขาดขางไปขาดขางเดียว <laughs> อย่าหงายหลังแล้วเหรอมันมีมือจับดิ
ว้า เต็มตาเลย
ฮะ
พี่น้องเอ้ย
หูลงใช้
โอ้ เนี่ยอะไรอยู่ตาเนี่ย
ฮะมึงน่ะ
มึงดู
เอ๊ะมัน
ยังอยู่ตา
น้ำมันเบิ่งมึง ลูกมันตัวนี้ตกใจลูกมันลูกมิม
โอ้เตี้ย โอ้ย
เออ
ทางนี้บ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าลาดดังก็ครับ
เต็มคือเก่า
ลาดปูนเถอะเหลือเขา
เต็มหมกกอกคือเก่าล่ะ
อย่าเต็มแขนเลยว่าหั่น
ได้การเลย
แหมบ่ได้
ได้การเลย
ใส่คาถาเพิ่นลืมคาถา
เป็นร่องของตัวนี้
ใครอยู่มันด่าบ่แตกถ้ามันแตกมันบ่แห้ง
ได้งามอยู่นี่ก็ได้ ป๊าบมันก็ เต็มกระเสียงหัวน้ำนี่มัน
เดี๋ยวหาเลยเด้อเอาเดี๋ยว โอ้โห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  ได้เลี้ยงเลยสองแผล
โอ้โห คือมา
เออไปยังดอก
ใจหูหน่อยนี่ <laughs> ปิ๊กมันหนึ่งหูเพิ่นน่ะ
ย่านก็ไอ้พ่อย่านพี่น้อง เอาฝุ่นเต็มหัวเพีย กูใส่ว่าหัน
เนี่ยพ่อร้อนแล้ว
ไปให้เนี่ย ยางซาก็พี่ละให้ไปป้องไหน ป้องพี่ละ ป้องหันเอาอยู่นี่พี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ครับ เดี๋ยวตัวเดียวมันเนี่ยเหลืออยู่ข้างหนึงพี่น้องอยู่หนองปิงครับอยู่กกกะจิได้โล่งอยู่สูงแน่ ก็จะไปเอายาข้าวครับ อ๋อหมวกกันเลย ก็จะหาเลาะเบิ่งเลาะๆนี่แหละครับเลาะๆนี่ก็ถือเลยเปียวอยู่หนองเลยครับ นั่นก็ลาดปูนเต็มเทอเลยพี่น้อง
สั่ง
พี่น้องเอ้ยสองห้างครับมีแต่บักลาดปูนเต็มๆเลยพุ่นพี่น้อง ตะหวานครับครับ
แท้เลยครับ
ของแท้เลยพุ่น ไปอีกข้างนึงกันพี่น้อง รอบๆบ้านมันนี่ไหมครับ ว่าอยู่ไกลบ้านแถวที่หลังครับนี่มาอยู่ทั้งโขกก่อนพี่น้อง
เห็นว่าบ่มีหม่องโตหัวหน้า
พี่น้องเอ้ย ว่าสิไป เอาอยู่ในบ้านบ่ได้ไปจ้ะดอกพี่น้องเอาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
บ่อยู่ใกล้เลยเดี๋ยวตามทางเลาะกันเลย
เนี่ย โอ้ยอย่าเป็นบ่ซ้อมมึงพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับอันนี้ไงครับพี่น้อง
น้ำเพิ่นนะ
พุ่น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 เห็นบ่พี่น้องปุ๊ด หัวน้ำเต็มตัวใกล้จะสิออกแล้วครับ
เลาะกันเลย
นี่รอกันเลยครับ
หัวน้ำเต็มดี
หัวน้ำเต็มดีเขา เดี๋ยวทางปลากันพี่น้อง ไอ้สูบยากันครับเขายากันปะนะ
เขายากันเขายากัน
เขายาจะเข้ากันมาสันว่า พี่น้องครับ หลังจากที่ทางปลาก็ออกแล้ว ไปเล็บแมวพี่น้อง นี่ตะหนามครับ โอ้ย อ้ามปลามาพี่น้อง จนแม่หมดครับ <laughs> ตัวหัวน้ำเต็มพอรออยู่แต่ว่าดังอยากแก้แล้วล่ะครับ ไอ้มันหลายไปอยู่พี่น้อง อย่าไปหาทางลามครับ จัง มาเดี๋ยวไอ้มากก็จังเอาพี่น้อง หาไอ้ก่อนครับ จะบอกเนี่ยจะบอกเนี่ยเร็ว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  โอ้
ใส่ไปตัวนี้
แหม่
ใส่ไปเม็ดนึงแล้ว
กินลิตาเลยพี่น้อง โอ้
ตาชวดโปโจลโป
ไอ้มาเอาพอดีแล้วครับไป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 เอาไปแล้ว
โอ้ย มันดูเดือดด้วยนะ มันดูเดือด
โผล่หัวมามันเลยไหม
ดูเดือดแต่ว่า
โอ้
เอาเบิ่งกันอีก
เอาไปแล้วซะ
เออ
เอาทางของยากเอาทางนี้สิ
ดูเดือดแต่เหรอ โทษโทษโทษ
โอ้ เอาพ่อน้ำ
ดูเดือดตามันเถอะบ่แพงที่มัน มันเลยซิมเลยบ่แพงที่ <laughs> หกมันหามแล้ว
น้ำโอ้ย น้ำพ่อน้ำพี่น้องเอ้ย เอาตั้งหัวพิษน้ำ
หนีบขาดบ่เลยมันไม่ใหญ่เถอะ
ว่าตัว โอ้ยมึงเนี่ย
จังจังจัง
เต็มอยู่
ตายทั้งเหยียบต่อไม้
พ่อน้ำ เอา น้ำ
นี่มันมาหั่งไงแต่อยู่ใกล้กันซะหมดนี่ไหม ทันแม่มขู่ขวบของรถ
พ่อน้ำพี่น้องเอ้ย
เอาลำบากเลยที่ น้ำหัวมือคน ขาดไป
กิ่งมัน โอ้ ห่างหลังเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้ำเต็มของเราเขาอยู่ครับ
น้ำยังพอรอคือเก่า
แก่แล้ว นี่
แม่มึงนี่มึงแม่เพิ่นบินนั่นนี่
โอ้ยบนในน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำเต็มพ่อล้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวน้ำลาดเลยครับพุ่นล่ะ มา
เอ้
ฟองหยุ่มตาคน
น้ำ เพิ่นเสียมซื่อดอก
โอ้ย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 
เพิ่นอยากเสียมมึงติหนังเหนียวบ่ติ
น้องพี่น้องมือเนี่ย
เอา หนังบ่เหนียวปานใดวะ
หนังมันเหนียวอ่ะ
หนังบ่เหนียวปานใดเว้ย
สามมั้งเหรอพี่น้องมือเนี่ยครับ
สาวเดียวเลย
ว่าติเปียวอยู่หนองบ่ไปเจ้าดอก
รุ่นจังว่ามันอีก
เอามาเป็นหยุมหัวเหรอเตี้ยเนี่ย โอ้ยน้ำไหม มันซ่อนต้นน้ำเหรอพี่น้องลาดปูนเถอะเลยครับ ไปสามพังแล้วครับสามพังแล้ว
ที่เดียวสามลังเลย
เอาเดี๋ยวละมันเนี่ย มันจะได้แก้วไม่เจือ ยับต้นไปอีก ใส่รถคนพี่น้องเอ้ย นี่ละเอาไปเสียหลายบุ้ยกระซามันใส่พี่น้อง
มันต้องเฮ็ด
ทุกปีเฮ็ดกระซาปีนี้บ่ได้เฮ็ดครับ
มันต้องเฮ็ดตั้งหากติ ผู้ละขางแข้งวะแต่ว่าน่าจะหัวน้ำตอนละซุ่นอยู่
ตรงนี้ เนี่ยทางหัวน้ำมันพูดนี่เราเลยเนี่ย
แจ้งก่อนแจ้งมึงก่อน ซุ่นแตกได้ดังว่าเป็นยังดิ หัวน้ำเพิ่นนี่ที่
เดี๋ยวแค่ตัวนี้ใช่ป่ะ
ตัวนี้ฟังพี่
ใช่ฟังอะไรกัน
ดังมันยาวสั่นแล้ว
ตาพี่น้อง <laughs> จะเบิ้งเพิ่นสิเป็นไหนครับมื้อเช้าแต่ว่าตอนนี้บ่ทันเป็นหยังหรอกครับ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้องครับสิพาก็เป็นบ้านแนวมีแนวเสียปะนะครับ แล้วมื้อนี้ก็ลาพี่น้องแล้ว สวัสดีครับ ไปแต่งกันกัน